สวัสดีครับกลับมาอยู่กับช่อง Munich and Minnie นะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง มิว นิแอนมินนี่นะคะวันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่ม Baby Three V สอง กันค่ะ มาแกะกันเลย
วันนี้ปากผมอาจจะแดงนะครับ เพราะผมกินไอติมผีเสื้อนะครับ มันเป็นรสสตรอเบอรี่ มันก็จะแดงๆ
อ่ะดูการ์ดนะ
มันไม่มีการ์ด
เฮ้ยโอ้น้องโคล่า
มีมี น้องโคอาล่า
อ่ะ อ่ะ เอา
เอามาให้พี่เกดเยอะ
เอาแกะได้แล้ว
อืม
นี่น้องโคล่าโอ้ย ตาขยับได้ ตาขยับได้ ดูว่าตาขยับไม่ได้ นี่น่ารักค่ะ โคล่าน่ารักดี
บ้าง
ตาขยับได้พี่มิวมันตาขยับได้ ตาแป๊วๆ
น้องตาโบ
น้องน่ารักอ่ะ
ทำไมน้องตาดำจังเลย
ทุก ก็ตามันขยับได้ นี่ทุก
นี่ครับหมีโคอาล่าตาโคตรดำเลยครับ
นี่คือการ์ดของมันนะคะนี่ และมีอะไรอีกไหม <laughs> นี่คือนั่นละโควันล่า ไปอยู่กับลาบูบู
น้องขาบีบีอย่าทิ้งไว้นั่นนะ
ให้แม่ไปแล้ว
อืม
ได้โค
อืมได้ตัวนี้นะครับ
ล่า ตัวนี้
เนี่ย
ตัวที่เอ่ออันนี้คือ super secret ค่ะ super secret อันนี้คือ secret secret มันจะสีแบบแบบแนวพาสเทลค่ะ และหนู
โอกาสมันหาได้อันเดียวกันจ้ะ อันนี้มันเก้าสิบหกในสองอันนี้มันก็อันนี้มันก็เก้าสิบหกในสอง
ใช่ อืม
โอกาสมันหาได้อันเดียวกัน มันก็ชี้ของทั้งคู่สำหรับวันนี้ Munich
วันนี้ แอน
และมินนี่ก็ต้องขอตัวลาไปกินไอติมก่อนนะครับ
นี้ ก็ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดแชร์กด subscribe ก็ติดกดติดตามกันด้วยนะครับ
ตาม พี่มิวเป็นไลค์